สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีสรุปหนังสือ Mastering Trading Stress นะครับ อี พี สี่ นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ต่อเนื่องจาก อี พี สาม นะครับ วันนี้เป็นบทที่ เจ็ด นะครับ และก็บทที่ แปด นะครับ บทที่ เจ็ด ว่าด้วยอีโก้และความดื้อรั้นนะครับ เขาได้ยกเคสของนักเทรดที่ชื่อสแตนฟอร์ดนะครับ จริงๆสแตนฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเทรดที่มีบุคลิกภาพแล้วก็มี พื้นฐานที่ใกล้เคียงกับนักเทรดในอุดมคติมากเลยนะ เพราะว่าเขารู้วิธีการตั้งเป้าหมายนะครับกำหนดกลยุทธ์แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ไล่ตามวิสัยทัศน์ตัวเองนะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขาก็มีปัญหาตรงที่ว่า ด้วยความที่ชนะ เยอะและชนะบ่อยนะครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่า เกิดอีโก้ครับ อีโก้นี่เองทำให้ เขาเริ่มที่จะมีผลงานการเทรดที่แย่ลงนะครับสแตนฟอร์ดเนี่ยเขาก็เป็นนักเทรดสาย analyst นะครับเป็นสายข้อมูลน่ะ ชอบค้นหา ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวเบื้องหลังหุ้นนะครับเขาเต็มใจทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะค้นหา ข้อมูล ลึก ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปแล้วก็มาประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆทำให้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ด้วยด้วยเหตุนี้เองทำให้เขามั่นใจในข้อมูลมากครับแต่ปัญหาคือ พลาดครับ ที่น่าสนใจคือว่าการขาดทุนของเขาส่วนใหญ่นั้น มันอยู่ในภาคส่วนที่เขาเชี่ยวชาญด้วยซ้ำไปนะครับพอเขามั่นใจมากว่ามัน ว่ามันใช่จริงๆเนี่ยเขาจะยอมทนขาดทุนครับยอมทนติดดอยครับเพราะว่า เขาเชื่อว่า หุ้นที่เขาซื้อเนี่ยมันยังไงซะมันก็ต้องกลับมาเออถึงนึกถึงคนหนึ่ง แคที่วูด <laughs> ขายกันเลยนะ ความเชื่อมั่นเองทำให้เขาต้องเจอช่วงเวลายากลำบากครับ เพราะว่าเขาเองก็มีมีคนเป็นบอร์ดที่คุมไว้อยู่นะ พอเขาเขาขาดทุนอ่ะพอร์ตมันรอดาวเนี่ยนะ เขาก็ไม่สามารถที่จะ คือมีปัญหามีปากเสียงกับกับบอร์ดนะครับทำให้ อยู่ได้อย่างไม่มีความสุขนะครับ ด้วยด้วยความที่เขามีความมั่นใจสูงมากใช่ไหมเขาจึง ปฏิเสธครับปฏิเสธที่จะยอมรับคำสั่งจากบอร์ดนะครับ ให้ขายครับเพราะว่าเห็นไหม บอร์ดก็ดูว่าผลงานคุณแย่นะคุณต้องขายเสียแต่ว่าสแตนฟอร์ดเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าเนี่ย ข้อมูลที่เขาหามานี่มันแบบมัน มัน insight จริงๆนะแล้วมันมันเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่รู้มันต้องใช่สิต้อง มันต้อง work สินะ เขามั่นใจวันนี้เพราะว่าบุคลิกภาพจริงเขาเป็นคนที่แบบ เนียบอะครับ เขาเขาใส่สูทและเนคไทราคาแพงนะ ลุคการแต่งตัวนี่โอ้ดูแล้วมัน ซี อี โอ ชัดๆเลยประมาณนี้นะ ด้วยความที่เขามีบุคลิกภาพแบบเนี้ยมันทำให้เขา มีความ proud มากมีความภูมิใจในตัวเองนะ ภูมิใจในสติปัญญาตัวเองภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับด้วยความเนี่ย ด้วยความที่เขามี ภายในแบบนี้นะมีเรื่องของ mindset เนี่ยทำให้เขา มั่นใจว่าเขาแบบเขาคิดถูกอ่ะเขา เขาต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันยิ่งใหญ่และมันชนะแน่นอนครับ over confidence ฮะ เวลาคนที่มีความ over confidence นะ เขาก็จะไม่สนใจครับไม่ฟังเสียงคนอื่นไม่ฟังความเห็นข้อแนะนำคนอื่นเลยเขาจะไม่เชื่อเพราะว่า เขารู้ว่าเขามีข้อมูลที่มากพอด้วยซ้ำแต่ปัญหาคือ เขาคิดผิดไง แต่ ด้วยความแม้เขาจะคิดผิดนะเขายังบอกเลยว่าเนี่ยจริงๆอ่ะ ความผิดปกตินี่นะ มันเกิดจากการเลือกหุ้นที่ไม่ดี สองสาม ตัวเองที่เหลือเขาชนะโดยตลอดเลยเออมันคล้ายใครไม่รู้นะ <laughs> เออแปลกดีนะสิ่งที่สแตนฟอร์ดเป็นนะครับ จริงๆเลยนะสแตนฟอร์ดมีกฎการเทรดนะ กฎเขาเนี่ย มันทำให้เขาสามารถ เข้าออกจากการเทรดได้ ตามเปอร์เซ็นต์การรอดาวตามเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนไหวหุ้นนะแต่ว่า สิ่งเนี้ยเขาก็ได้แค่เขียนครับมันเป็นสิ่งที่เขาเขียนให้บอร์ดดูนะแต่ว่าเวลาทำจริงอ่ะเขาทำไม่ได้ครับเพราะอะไรครับอย่างที่บอกไปคือเขาเป็นคนที่ เขามั่นใจข้อมูลเขาดีอ่ะแล้วเขาก็เขาเก่งอ่ะเขามีบุคลิกภาพแบบที่มั่นใจตัวเองสูงน่ะ เวลาผิดพลาดมาหรือเจอผิดปกติมาเนี่ยเขากลายเป็นว่า ไม่สามารถ ยืดหยุ่นได้ครับเนี่ยพอ พอเจอความผิดพลาดเนี่ยคนที่ยืดยืดหยุ่นไม่เป็นนะก็มีปัญหานะครับในการบริหารจัดการนะเป็นคนดื้อรั้นนะครับ ถอยไม่เป็นนะฮะ แต่ถึงจุดหนึ่งครับในสุด เมื่อผลงานมันฟ้องอ่ะไอ้หุ้นที่บอกว่า หุ้นสาม หุ้นเลือกหุ้นไม่ดี สองสาม ตัวแหละที่มันเป็นผลให้เขาแบบ ผลงานย่ำแย่ครับเขาต้องยอมจำนนนะสแตนฟอร์ดยอมจำนนครับเพราะว่าผลงานมันชัดเจนนะแย่ลงชัดเจนเขาจึงเปิดใจครับที่จะรับฟัง คำแนะนำของผู้บริหารครับให้ได้ขายหุ้นให้กับยืดหยุ่นมากขึ้นนะยอมรับการทำผิดครับ แต่ก็ ต้องใช้เวลานะคือจริงๆสแตนฟอร์ดเขาก็ ยังคงมีภายในที่ ค่อนข้างจะดื้อรั้นอยู่นะครับต้องใช้เวลาในการปรับปรุงอีกเยอะเลยครับ เพื่อปรับจูนให้เขา ภายในเขาเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับ นี่เป็นบทที่เจ็ดจบแล้วครับบทที่แปดเป็นเรื่องราวของความกลัวและความล้มเหลวนะครับ บทนี้เขาได้พูด ถึงเคสของทีโอดอร์นะครับ ทีโอดอร์นี่เคยเป็นนักเทรดดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับช่วงนั้นเขาเรียก Golden Boy นะเทรดกำไรมหาศาลแต่ว่า มันก็พุ่งได้ไม่นานนะเป็นเป็นเป็นเหมือนกับ ดอกไม้ไฟนะระเบิดตู้มแล้วก็เจอความผิดพลาดขาดทุนหนักครับ พอขาดทุนหนักนี่เป๋ฮะ mindset พังเลยครับ ความสัมพันธ์กับคนอื่นก็พังครับอาชีพก็พังครับเขาจึงเกิดความเข็ดขยาดครับไม่กล้าเสี่ยงในเหมือนกับตอนที่รุ่งๆครับนะฮะ จริงๆเนี่ยทีโอดอร์เขาก็มี มีกระบวนการ วิธีคิดที่ที่ดีนะคือเขามีความไตร่ตรองและมีการประเมินความเสี่ยงที่ดีอย่างต่อเนื่องรัดกุมนะแต่ว่า ด้วยความที่เขา โดนโดนตลาดเล่นงานอย่างหนักไงขาดทุนหนัก mindset พังเนี่ย ความกลัวครับฝังอยู่ในใจของเขาทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ aggressive ได้ใน ในการในโอกาสที่มันที่เขาคิดว่ามัน มันมีแต้มต่อสูงๆนะเขากลายเป็นคนที่ไม่กล้าครับนะฮะ ผู้เขียนบอกว่า วิธีแก้สำหรับทีโอดอร์คือก็ต้องเชื่อปรับครับปรับความเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในกระบวนการที่มันถูกต้องแล้วก็มองว่า อดีตเนี่ยเป็นเพียงเหตุการณ์ที่มันจบไปแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ไม่ง่ายนะเพราะว่า ความเจ็บปวดหรือ pain point นะปมนี่มันต้องแก้ระดับที่ ใครที่ลึกจริงๆเนี่ยก็ ลำบากนะฮะแก้ลำบากนะฮะ Failing to commit ครับล้มเหลวในการให้คำมั่นสัญญาฮะ เคสของทีโอดอร์เนี่ยนะคือ เขาล้มเหลวในการให้คำมั่นสัญญานะคือเขา เขาไม่กล้ายืนหยัดที่จะ เอ่อ aggressive ในการลงทุนที่เขามีแต้มต่อครับเพราะว่า เขากลัวครับ แต่ทีโอดอร์เขาก็พยายามแย้งว่าจริงๆเขาก็เขาเขาสำเร็จนะเพราะว่า เขาบอกตัวเองว่าเขาจะไม่ ไม่ทุ่มเทไม่จัดหนักกับ การเทรดมากเกินไปนะครับแต่ผู้เขียนก็มองว่าจริงๆทีโอดอร์เธอมีความสามารถนะ เธอเก่งนะเว้ยเธอมีแบบศักยภาพที่จะ สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้แต่ ทีโอดอร์ก็ยังเข็ดขยาดครับเป็นปมอยู่ในใจว่าเขาไม่ไม่ไม่กล้าสู้เพราะว่าเขากลัวจะมันเจ็บหนัก เหมือนอย่างที่เคยนะฮะ moving forward ครับก้าวไปข้างหน้านะ ผู้เขียนบอกว่า ก็เป็นเรื่องเดียวกับเคสเดียวกับทีโอดอร์นะคือนักเทรดส่วนใหญ่ก็เหมือนทีโอดอร์แหละ เราเชื่อว่าเราต้องการชนะแต่จริงๆแล้วนั้นภายในเราอะ เราต้องการชนะจริงหรือเปล่าเพราะว่า ถ้า ถ้าเราลองตรวจสอบ จิตใต้สำนึกเราดีๆนะ ลงลึกไปในความคิดแท้จริงตัวเองก็พบว่าจริงๆอะ เราไม่ต้องการที่จะ ได้กำไรก้อนใหญ่ไม่ต้องการปั้นพอร์ตให้โตเยอะๆหรอกเราเพียงแค่เออ พอร์ตโตเล็กน้อยก็เอาแล้วกลายเป็นว่า มีศักยภาพที่ ที่ดีเพียงแต่ว่าใจป๊อตเองฮะอันนี้ก็เป็นกลายเป็นปัญหานะเพราะว่าความกลัวครับ ความกลัวในใจที่มันเกิดจากความพ่ายแพ้ในอดีตนะ ความกลัวความสำเร็จนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เกิดจากความกังวลนะกังวลอยู่กับภาพพจน์ตัวเองมากเกินไปครับแล้วก็ ทำให้เรา ไม่กล้าครับ ไม่กล้าจัดหนัก ต่อโอกาส การเทรดที่ ที่มีโอกาสชนะมากในครั้งต่อไปนะครับ นักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะอยู่ใน comfort zone ตัวเองนะครับคือ ต้องการเล่นเพื่อไม่แพ้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย มันต้องเรียนรู้และเปิดใจนะอันนี้ก็พูดกันยากนะเพราะว่า มีคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นคือผมเคยอ่านนะ อ๋อเป็นเคสของพอล ทูดอยโจนส์นะ เขาก็เคยเป็นนักเทรดดาวรุ่งมาก่อนนะแล้วเขาก็โดน น่าจะเจอปัญหาหนักเหมือนกันแล้วเขาถึงขั้น ไปปรึกษานะปรึกษา จิตแพทย์ปรึกษาเขาไปไปเป็นศิษย์ของ อะไรนะโทนี่โรบินนะครับเพื่อที่จะปลุกยักษ์ในตัวเขาให้กลับมาได้ครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่า ถ้าคุณเจอประเภทนี้นะถ้าคุณเป็นประเภทที่ เคยรุ่งมาแล้วแล้วก็ล้มเหลวเนี่ยแล้วกลัวเนี่ยต้องหาโค้ชครับมาคอย มาคอยปลุกพลังตัวเองให้สร้างความเชื่อมั่นให้คุณนะ สุดท้ายเนี่ยผู้เขียนว่าถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจนะคุณกลัวความสำเร็จเนี่ย คุณต้องหาทางเพื่อก้าวข้ามนะ มีอยู่แปดแนวทางคือหนึ่งเนี่ย คุณต้องระบุว่า อะไรคือสิ่งที่คุณกลัวมากสุดครับทีโอดอร์บอกว่า มันเป็นเรื่องราวของการจัดการความโกรธครับนะฮะ สองคือคุณต้องหาข้อดีคุณครับว่าอะไรก็อะไรที่เป็นจุดแข็งคุณและคุณทำได้ดีที่สุดนะครับ สามคุณต้องยอมรับความต้องการ ของตัวเองว่าจริงๆอ่ะ ตอนเนี้ยคุณต้องการคนอื่นมาช่วยเหลือนะนะฮะ ห้า คุณต้อง เข้าไปเรียนรู้หรือได้รับการฝึกสอนจากคนที่เคยเจอปัญหาเดียวกันแล้วก็เขาผ่านมันได้นะครับ ห้าตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและก็ทำให้มันสำเร็จนะครับหก มุ่งมั่นที่จะเทรดเพื่อชนะและก็เพลิดเพลินกับสิ่งที่ คุณได้ชัยชนะมานะครับและทำสิ่งต่างๆตามเงื่อนไขคุณ เจ็ดตัดสินใจว่า ต้องดำเนินการใดเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และดำเนินการตามนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายแปด นึกภาพอนาคต ในตอนที่คุณบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับบทเจ็ดบทแปดนะครับของหนังสือ Mastering Trading Stress นะครับก็ อี พี สี่ นะครับก็ คิดว่า ดีนะผมชอบประเด็นที่เล่มนี้ว่ามานะ ก็จะพยายามไล่ๆอ่านแล้วก็สรุปให้ท่านฟังจนจบแล้วกันนะครับถือว่าอย่างน้อยผมว่าผมได้นะผมได้เรียนรู้ในสิ่งที่เออ อีกมุมหนึ่งที่มันลงลึกถึง ถึง ด้านอ่อนแอของเราที่สุดนะครับ ผมผมได้และผมอยากแชร์ให้คุณไงถ้า ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมคิดว่าผมได้แล้วผมก็อยากแชร์ให้คนที่เขาสนใจนะครับ ก็เท่านี้นะครับจะพยายามทำให้จบนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ